ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวเมื่อสักครู่นี้ผม ได้เข้าไปในหุบป่าตาดออกมาแล้วก็สวยงามดีแล้วตอนนี้ผมจะพาดูวิถีชีวิตร้านค้าแถวนี้ว่าเขาค้าขายอะไรกันยังไง ตอนที่ผมกลับออกมานี้นักท่องเที่ยวซีดแล้วนะครับ อันนั้นที่มีสัญลักษณ์ของเลียงผานี่ก็เขาเจอเลียงผาที่เขาปลาร้าเนี่ย บ่อยแล้วก็ยังมีอยู่ครับแต่ไม่ค่อยออกมาให้นักท่องเที่ยวได้เห็น ก็ใครมาเจอก็ถือว่าเป็นโชคดีมากอันนี้ผมจะให้ชมร้านค้า ที่ หุบป่าตาดครับว่าเป็นแบบไหน ขนาดไหนอันนี้เป็นขึ้นอยู่กับกรมอุทยานอยู่นะครับก็มีเจ้าหน้าที่ เข้าอยู่ ร้านค้าก็ มีมาปะปะปลาย นี่ก็ร้านค้าครับ ดูบรรยากาศด้านหน้าที่หุบป่าตาดเข้าไปทางไหนมีอะไรปะ
มีสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย คือแบบไหน
คือเนี่ยเย็นๆไปถ่ายรูปหน้าผาสวยมากเข้าไปเลยค่ะ
เหรอ ไปไกลไหมครับ
ประมาณ2 กิโลจ้ะ
ป้าเขาบอกว่ามีสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยอยู่ที่ผมก็ได้เห็นเขารีวิวมันมีร้านกาแฟร้านอาหารสวยสวยงามอยู่ที่นี่ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวรอ แป๊บนึง <laughs> ข้างใน นี่ครับเขาบอกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยก็ น่าเป็นไปได้ครับดูภูเขา แถวนี้สวย สวยมากโอ้ยนี่ไงร้านรักจังคาเฟ่ครับ นะฮะ จะดู อันนี้ฮะ ดูบรรยากาศที่รอบสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับที่จอดรถสำหรับลูกค้าว่างั้นตรงนี้ หุบป่าตาดการ์เด้น น่าจะเป็นร้านกาแฟอะไรด้วยประมาณนี้ นี่ร้านขายของก็มีมาปะปายครับนักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับไม่ใช่ไม่เยอะ มี6 โมงกว่า ก็จะดูนะครับว่าเส้นทางไปยังไงมายังไง ดูไปเรื่อยกันเพื่อนๆที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยไว้ด้วยนะครับนี่ก็คือหุบป่าตาดเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมา ชมด้วยกันครับ